โจโฉปอบูรพานะครับจะเจอกับยอดปรับศึกชอสังประภัย
เข้าไปเอาละครับหมัดชุดของยอดปรับศึก เปิดเกมแล้วครับยอดปรับศึกไม่หนีไม่ถอยครับ
ฟันด้วยศอกขวาปักด้วยศอกขวา
พยายามด้วยกระแทกด้วยลูกดูครับกระแทกด้วยขวาแล้วเติมด้วยซ้ายเอาละครับแล้วฟันด้วยศอก
มาแบบมุทะลุดุดันเลยครับ ตามสไตล์ของปอบูรพาท้าดวลต่อยแล้ววางแข้งซ้ายอย่ามาทิ้งน้ำหมัดซ้ายวางแข้งซ้าย
นี่ครับสาดเข้าไปเกี่ยวเอาเลยครับเอาไม่ลงเบียดมาสาดด้วยแข้ง
โอ้ย แข้งนั้นยังวืดครับ
เติมด้วยแข้งขวา
ให้เดินนี่หมวดหินบอกให้เดินกลับค่ายเลยครับ
เอาครับเอาครับเอาคืนแล้วครับทางด้านยอดปรับศึกลากสลับบนโดนหมัดเป้าเอาครับแล้วนี่ครับกันเชียงหนีออกมาได้วางแข้งขวาตบด้วยศอกเติมด้วยศอกขวา
โอ
เอาครับอ้ยู่ไม่อยู่ ขวาได้ฟันด้วยศอกแล้วเสียบซ้ายตามเข้าไป
โอ้พยายามจะเน้นครับแม่
โอ้ยเลือดครับท่านผู้ชมครับ
โอ้
หน้าเซทลาครับหน้าขมำเลยครับดูครับโอ้
โอ้ย
ยศอกขวาครับ
นี่ครับปักไปสองดอกสามดอกเลยครับแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเรียบร้อยเลยครับ
แม่เซทลาครับแล้วพยายามจะลุกมาแล้วนี่ครับหน้าขมำโอ้โห
เมา
We have a winner by ways of technical knockout. Blue corner ยอดปราบศึกชอสังประภัย.